อัน ไหนเธอบอกว่าเดี๋ยวนี้พี่พาเมล่าเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่เห็นเขาพูดถึง ค่ารถที่พวกเธอให้เขาบ้างเลยล่ะ โอ้ยอันกระโปรงนี้
มีเรื่องอะไรพี่ถึงได้รีบวิ่งมาขนาดนี้
พาเมล่ากลับมาแล้วนะ
อะไรนะ พี่พาเมล่ากลับมาแล้วเหรอ ใช่ ดีใจจังเลยพี่พาเมล่ากลับมาแล้ว พี่หลง พี่รีบไปเก็บผลไม้ที่สวนเลยนะ พี่พาเมล่าเขาชอบกินมะม่วงกับลองกอง พี่รีบไปเก็บเลยนะ
ได้สิ เดี๋ยวพี่จะไปเก็บให้ตอนนี้เลยนะ เอออัน ตอนนี้พี่พาเมล่าเขาก็เป็นเจ้าของร้านอาหารใหญ่ เขาคงไม่มาหาพวกเธอหรอกมั้ง
พี่พาเมล่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก หนูอะรู้จักพี่เขาดี พวกเราอะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆ เนาะพี่เมย์พี่นัน
ใช่พี่หลง พี่พาเมล่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก ไปพวกเราไปรับพี่พาเมล่าที่หน้าปากซอยกันดีกว่า ไปกันเถอะ
พี่เมย์พี่นัน ดูสินั่นใช่รถของพี่พาเมล่าหรือเปล่า
คันนี้น่าจะใช่นะ
อัน ไหนเธอบอกว่าเป็นเพื่อนที่โตมาด้วยกันไง แล้วยังให้พี่ไปเก็บผลไม้มาอีก ดูสิ เขาไม่สนใจพวกเธอเลยด้วยซ้ำ ดูพวกเธอสิ แค่พี่พาเมล่าไม่มาหา ทำไมต้องนั่งเศร้าขนาดนี้เลยเหรอ
นั่น พี่เมย์อัน ฉันว่าฉันอยากไปทำงานที่กรุงเทพพวกเธอคิดว่าไงอ่ะ
เป็นความคิดที่ดีเลยพี่ จริงๆ หนูก็อยากไปนะ แต่หนูต้องอยู่บ้านดูแลพ่อกับแม่เลยไปไม่ได้ ยังไงหนูก็สนับสนุนพี่นะ
ใช่พี่ ฉันน่ะก็สนับสนุนพี่นะ ถ้าฉันไม่มีลูกอ่ะ ฉันก็คงตามพี่ไปด้วยแล้ว แต่ว่าฉันไปไม่ได้เพราะลูกฉันยังเล็กอยู่เลย
พาเมล่า เธอไปเถอะ ยังไงอ่ะพวกเราก็สนับสนุนเธอนะ
แต่ว่าฉัน
พาเมล่า รอพวกเราแป๊บนึงนะ
พาเมล่า พาเมล่า ถึงเงินนี้จะไม่เยอะ แต่ก็อาจพอช่วยเธอได้บ้าง ไปทำงานก็สู้ๆนะ พวกเราเป็นกำลังใจให้
ส่วนนี่ของฉันจ้ะพี่ แล้วก็นี่มะม่วงของโปรดพี่นะ ยังไงก็สู้ๆนะพี่ พวกเราอ่ะจะรอพี่กลับมานะ
พี่เก็บเงินนี้ไว้ใช้นะ อยู่เมืองใหญ่คนเดียว พี่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ ส่วนอันนี้ลองกองที่พี่ชอบกิน พี่เอาไปกินด้วยนะ
ขอบคุณทุกคนนะ
พี่อุตส่าห์ไปเก็บมาละ ช่วยพี่กินหน่อย
พี่เมย์อัน นัน
เอ๊ะ นั่นมันเสียงพี่พาเมล่านี่
พี่เมย์อันนันกลับมาแล้วนะ เป็นไงบ้างไม่เจอกันตั้งนานสบายดีไหม
สบายดีค่ะ
พี่ก็สบายดี
ฉันก็สบายดีจ้ะ
แล้วหลงล่ะ
สบายดีครับ
ป่ะพี่ เราไปนั่งพักข้างในกันเถอะ
จ้ะ นี่ฉันซื้อของฝากมาฝากทุกคนด้วยนะ
ขอบใจจ้ะ
อ่ะพี่ผลไม้ที่พี่ชอบกิน เป็นไงพี่หวานไหม
หวานมากเลย
เนี่ยพี่หลงเขาไปเก็บจากสวนเลยนะ
ขอบใจมากนะหลง
พี่หลงทีนี้พี่รู้หรือยังหนูบอกแล้วว่ายังไงอ่ะพี่พาเมล่าเขาก็ต้องกลับมาหาเรา
กลับมาสิทำไมถึงไม่กลับมาล่ะ
พี่พาเมล่า เราไม่เจอกันตั้งนาน งั้นคืนนี้พี่นอนค้างที่นี่กับพวกเรานะ แล้วเดี๋ยวพวกเราเลี้ยงฉลองกัน หนูมีเรื่องจะคุยกับพี่เยอะแยะเลย
ต้องขอโทษด้วยนะนันพอดีที่ร้านงานยุ่งๆอ่ะต้องรีบไปเคลียร์งาน ฉันคงนอนค้างที่นี่ไม่ได้แล้วแหละ
น่าเสียดายจังเลยเนาะ
ไว้โอกาสหน้านะ กินกิน พี่เมย์ อัน นัน ที่ฉันกลับมาคราวนี้ อย่างแรกเลย ฉันกลับมาเยี่ยมพวกเธอ อย่างที่สอง ฉันจะมาชวนพวกเธอไปทำร้านอาหารในเมืองกับฉัน เพราะฉันจะขยายสาขาใหม่ พวกเธอสนใจไหม
ดีมากครับ พี่พาเมล่า
พี่พาเมล่าขอบคุณพี่มากนะ แต่พวกเราเพิ่งเช่าที่มา50ไร่เพื่อที่จะปลูกแตงโม ยังไปกับพี่ไม่ได้หรอก อีกอย่างการศึกษาหนูก็ไม่ค่อยมี ถึงไปอ่ะก็ไปเป็นภาระพี่เปล่าๆ
ใช่พี่ ฉันก็ไปกับพี่ไม่ได้หรอก ฉันต้องอยู่ดูแลลูกที่บ้านน่ะ ถ้าพวกเราสามคนไม่มีภาระ พวกเราจะตามพี่ไปแน่นอน
ใช่ ขอบใจมากเลยนะที่หวังดีกับพวกเราอ่ะ
อืม ฉันเข้าใจพวกเธอนะ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ พอดีฉันต้องเดินทางอีกอ่ะ ฉันกลับก่อนนะ ไว้คราวหลัง
งั้น
ฉันจะมาเยี่ยมพวกเธอนะ
งั้น เดี๋ยวพวกเราไปส่งพี่นะ
อัน ไหนเธอบอกว่าเดี๋ยวนี้พี่พาเมล่าเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่เห็นเขาพูดถึงค่ารถที่พวกเธอให้เขาบ้างเลยล่ะ แล้วยังมีหน้ามาชวนไปทำร้านอาหารอีก จริงๆก็รู้อยู่แล้วว่าชวนพวกเธอ พวกเธอยังไงก็ไม่ไปอยู่ดี ทำมาเป็นชวน
พี่หลง ทำไมพี่พูดแบบนี้ พี่พาเมล่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อย อีกอย่างเขาก็มีของมาให้เราไม่ใช่หรอ
ของงั้นเหรอ พี่ขอดูหน่อยนะ ว่าเขาเอาอะไรมาฝาก มีจดหมายด้วยเหรอ
ไหน เอามาดูซิ อันนัน มาดูสิ
พวกเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก ฉันรู้จักนิสัยของพวกเธอดี เพราะฉะนั้นฉันเลยไม่ได้พูดกับพวกเธอต่อหน้า ฉันรู้ว่าหลายปีมานี้พวกเธออยู่บ้านลำบากมาก พ่อแม่ของอันและหลงอายุเยอะมากแล้ว ลูกๆของนันก็เริ่มเรียนหนังสือแล้ว ค่าใช้จ่ายก็คงเยอะ อยู่แถวบ้านรายรับก็ไม่ค่อยมี ฉันเอาบัตรไว้ให้1ใบ รหัสบัตรคือ86ตัว ในบัตรนี้มีเงินอยู่300,000 พวกเธอ3คนแบ่งกันคนละแสนนะ พวกเธอต้องรับไว้นะ ถ้าตอนนั้นไม่มีพวกเธอที่คอยให้กำลังใจและช่วยเหลือฉัน ฉันคงไม่มีวันนี้หรอก ฉันจะกลับมาเยี่ยมพวกเธอบ่อยๆนะ